สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรล่างนะคะ สูตรที่2นะคะ สูตรนี้เป็นสูตร2ตัวมา1ตัวนะคะ สูตรล่างของเรา2ตัวมา1ตัวเนี่ยเราลงไปแล้ว1คลิปนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่2นะคะ เป็นการคำนวณของงวดวันที่1 <coughs> เมษายน พ.ศ. 64 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เตรียมปากกาดินสอนะคะ ท่านผู้ใดที่จะคำนวณพร้อมผู้คำนวณนะคะ เตรียมปากกาดินสอไปด้วยกันเลย ค่ะ เรามาเริ่มคำนวณนะคะ 0 บวก 0 เท่ากับ 0 0 บวก 6 เท่ากับ 6 6 บวก 1 เท่ากับ 7 แล้วก็ใส่ 7 นะคะ 7 บวกอีก 1 เป็น 8 เราได้เลขเด่นล่างนะคะ 2 ตัวมา 1 ตัวก็คือ 7 และ 8 เลขที่ออกก็คือ 7 0 เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ 7 ล่าง มานะคะ 1 บวก 1 เท่ากับ 2 2 บวก 8 เท่ากับ 10 10 บวก 1 เท่ากับ 11 แล้วก็ใส่ 1 นะคะ 1 บวกอีก 1 เป็น 2 เราได้เลขเด่นล่าง 2 ตัวมา 1 ตัวก็คือ 1 และ 2 เลขที่ออกก็คือ 1 9 เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ 1 ล่าง มานะคะ 3 บวก 3 เท่ากับ 6 6 บวก 4 เท่ากับ 10 10 บวก 1 เท่ากับ 11 เราก็ใส่ 1 นะคะ 1 บวกอีก 1 เป็น 2 เราได้เลขเด่นล่างนะคะ 2 ตัวมา 1 ตัวก็คือ 1 และ 2 เลขที่ออกก็คือ 1 5 เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ 1 ล่าง มานะคะ 4บวก4เท่ากับ8 8บวก7เท่ากับ15 15บวก1เท่ากับ16แล้วก็ใส่6นะคะ6บวกอีก1เป็น7เราได้เลขเด่นล่าง2ตัวมา1ตัวก็คือ6และ7เลขที่ออกก็คือ9 7เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ7ล่าง มานะคะ4ทานโทษ2บวก2เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ12 12บวก1เท่ากับ13แล้วก็ใส่3นะคะ3บวกอีก1เป็น4เราได้เลขเด่นล่างนะคะ2ตัวมา1ตัวก็คือ3และ4เลขที่ออกก็คือ3 9เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ3ล่าง มานะคะ4บวก4เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ16 16บวก1เท่ากับ17แล้วก็ใส่7นะคะ7บวกอีก1เป็น8เราได้เลขเด่นล่างนะคะ2ตัวมา1ตัวก็คือ7และ8เลขที่ออกก็คือ7 3เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ7ล่าง มานะคะ5บวก5เท่ากับ10 10บวก8เท่ากับ18 18บวก1เท่ากับ19แล้วก็19นะคะ9บวกอีก1เป็น10แล้วก็ใส่0เราได้เลขเด่นล่างนะคะ2ตัวมา1ตัวก็คือ9และ0เลขที่ออกก็คือ1 9เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ9ล่าง มานะคะ งวดที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่1เมษายนพ.ศ. 64 0บวก0เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3แล้วก็ใส่3นะคะ3บวกอีก1เป็น4 เรารอผลนะคะ ค่ะ เราได้เลขเด่นล่างนะคะ2ตัวมา1ตัวชุดที่2นี้นะคะก็คือ3และ4เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ2ตัวล่างของเรา ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าการทำเทปวิดีโอนี้อ้าวเดี๋ยวก่อน อันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ผู้คำนวณมีอะไรมาให้ดูนิดนึง นี่คือสูตรที่1ที่เราลงไปให้แล้วนะคะ เลขที่ได้นะคะพอดีผู้คำนวณนั่งทำแล้วก็มาคิดดูนะคะว่าเขาเป็นยังไงบ้างเรามาดูตั้งแต่งวดวันที่งวดที่เขาออก1 19นะคะนี่นะคะ19เอ๊ะผู้คำนวณจะทำยังไงให้ท่านเห็นได้ชัดๆอ่ะที่ออก19แล้วกันนะคะ ที่เขาออก19อันนี้น่าจะเห็นชัดแล้ว นี่ชุดนี้นะคะ19นะคะ สูตรที่1และสูตรที่2 19นะคะสูตรที่1สูตรที่1และสูตรที่2ก็แล้วกันนะคะ สูตรนี้นะคะเราได้1กับ2นะคะสูตรนี้เราได้9กับ0นะคะที่เขาออก19นะคะ เราได้9กับ0เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาชนกันเราก็จะเป็น1 19นะคะ อีกงวดหนึ่งนะคะสูตรนี้เราได้1กับ2นะคะสูตรนี้เราได้4กับ5เขาก็มา1 5นะคะ ต่อมานะคะเราได้6กับ7นะคะอีกสูตรหนึ่งเราก็ได้9กับ0เขาก็จะมา9 7นะคะ ต่อมาเราได้3กับ4นะคะอันหนึ่งก็ อีกสูตรหนึ่งก็คือ9กับ0นะคะเขาก็มา3 9อันนี้น่าสนใจผู้คำนวณดูเองนะคะดูเองแล้วก็มาจับดูว่าน่าสนใจน่าสนใจแล้วก็เรามาเทียบกันดูนะคะ อีกสูตรหนึ่งนะคะเราก็จะได้ สูตรที่2เราได้7 8นะคะสูตรแรกเราได้2 3เขาก็มา7 3นะคะ ต่อมา จาก7 3งวดนี้งวดที่ผ่านมานะคะ สูตรที่1ก็ได้9กับ0สูตรที่2ก็ได้9กับ0นะคะเขามา19นะคะอันนี้จับชนกันพอดีนะคะสำหรับงวดนี้งวดวันที่1เมษายนพ.ศ. 64นะคะ สูตรที่1เราได้0กับ1สูตรที่2เราได้3กับ4นะคะผู้คำนวณก็น่าสนใจนะคะก็เลยเอามาลงให้ดูนะคะเอามาลงให้ท่านผู้ชมดูว่า ความน่าจะเป็นนะคะถ้า2สูตรนี้ไม่หลุดนะคะผู้คำนวณชอบ อันนี้ต้องบอกว่าผู้คำนวณชอบนะคะชอบเพราะว่าสูตรมันพาไป <laughs> นะคะจะผิดจะถูกผู้คำนวณไม่ทราบนะคะไม่มีใครทราบนะคะผู้คำนวณชอบเลขนี้เลยนะคะสำหรับ2สูตรนี้นะคะก็คือ30นะคะ31 40และ41นี่คือ2สูตรนี้มาประกบกันนะคะผู้คำนวณดูแล้วมันดูโอเคหน่อยนะคะผู้คำนวณก็เลยนำมาลงให้นะคะ เพราะฉะนั้น นี่คือผู้คำนวณชอบของผู้คำนวณเองนะคะไม่ทราบนะคะว่าสลากกินแบ่งนั้นจะออกเลขอะไรนะคะ2สูตรนี้อาจจะ มาหรืออาจจะหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งหรืออาจจะหลุดทั้ง2สูตรเลย นะคะแต่ถ้ามาทั้ง2สูตร30 40นะคะ31 41เป็นเลขที่ผู้คำนวณชอบนะคะอ่ะบอกไว้เท่านี้นะคะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้นะคะ ก็คือการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาแจงสูตรกันก่อนยังไม่ได้บอกสูตรนี้เลยนะคะ สูตร2สูตรนี้อยากเขียนแจงสูตรกันนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้บอกสูตรอ่ะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้หลักพันบวกด้วยหลักพันบวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่2แป๊บหนึ่งนะคะ ผู้คำนวณเขียนเองยังไม่รู้เลยเอาถูกต้องแล้วค่ะ หน่วยหน้าครั้งที่2นะคะ แกนิด อันนี้ต้องหน่วยหน้า ไอ้ที่ต้องลบคือตัวนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้หลักพันบวกด้วยหลักพันบวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่2แล้วบวกด้วย1คงที่เท่ากับ x ตัวที่1ได้เท่าไหร่นะคะบวกอีก1เท่ากับ x ตัวที่2เรามาดูตรงนี้ นะคะ อ่ะ นี่คือที่มาของสูตรนะคะ หลักพันนะคะก็คือเลข0เราบวกกัน2ครั้งนะคะแล้วก็บวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2ก็คือเลข2นะคะแล้วบวกด้วย1คงที่ นี่คือที่มาของ0 0 2 1นะคะนี่คือที่มาของตัวเลขนะคะ ท่านจะแคปหน้าจอแคปได้นะคะแคปหน้าจอได้เลยนะคะท่านผู้ใดที่ จะจดสูตรนะคะจดไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ค่ะ สำหรับท่านผู้ใดนะคะที่ได้สูตรแล้วนะคะและพอมีเวลาว่างนะคะก็ลองนั่งทำดูนะคะว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาถูกต้องตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่นะคะผิดถูกอย่างไรนะคะท้วงติงเข้ามาได้นะคะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดี รับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่1 เมษายน พ.ศ. 64 นี้สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอจบไปเพียงเท่านี้และเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ